ฝรั่งเศสกำลังเดือดครับทุกคน แค่การประท้วงครั้งเดียว ตำรวจต้องจับกุมเกือบ สองร้อย คน ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า แปดหมื่น นายทั่วประเทศ นี่ไม่ใช่ม็อบเล็กๆ ธรรมดา แต่เป็นขบวนการที่ชื่อว่า Block Everything หรือแปลตรงๆก็คือ ปิดให้หมด บล็อกทุกอย่าง หลายคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคนฝรั่งเศสถึงลุกฮือแรงขนาดนี้ แค่เรื่องลดงบประมาณกับยกเลิกวันหยุด มันถึงขั้นทำให้ถนนลุกเป็นไฟได้จริงหรอ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบครบๆ ตั้งแต่เบื้องหลังเหตุการณ์ การปะทะกับตำรวจ ท่าทีของรัฐบาลมาครง ไปจนถึงคำถามใหญ่ที่โลกจับตามอง นี่กำลังจะกลายเป็นวิกฤตการเมืองครั้งใหม่ของฝรั่งเศสหรือเปล่า โอเคครับ เข้ามาเบื้องหลังเหตุการณ์กันหน่อยว่า เกิดอะไรขึ้นที่ฝรั่งเศสช่วงนี้ เรื่องมันเริ่มจากขบวนการที่ชื่อว่า Bloquons Tout หรือที่แปลตรงๆว่า Block Everything ปิดให้หมด ขบวนนี้ไม่ได้มีแกนนำชัดเจนแบบม็อบสมัยก่อน แต่เป็นการนัดหมายผ่านโซเชียลและช่องทางเข้ารหัส แล้วคนก็ออกมาลงถนนพร้อมกันทั่วประเทศ ภาพที่เห็นคือถนนถูกปิด รถไฟฟ้าใต้ดินบางสายหยุดวิ่ง มีการตั้งสิ่งกีดขวาง จุดไฟเผายางรถยนต์ ตำรวจต้องใช้แก๊สน้ำตาเข้าสลายการชุมนุม หลายพื้นที่ในปารีสกลายเป็นสมรภูมิย่อมๆเลยครับ ถามว่าทำไมคนถึงเดือด จุดหลักๆ มาจากมาตรการรัดเข็มขัดของรัฐบาลมาครง เช่น การลดงบประมาณสาธารณะ รวมถึงข้อเสนอให้ยกเลิกวันหยุดราชการ สอง วัน ซึ่งประชาชนมองว่าเป็นการเอาภาระไปกดทับคนชั้นกลางและชนชั้นแรงงาน นอกจากนี้บรรยากาศการเมืองในฝรั่งเศสก็ร้อนแรงอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้นายกฟรังซัวไบรูเพิ่งถูกโหวตไม่ไว้วางใจต้องลาออก แล้วเอ็มมานูเอลมาครงก็แต่งตั้งเซบาสเตียนเลโคนูมานั่งแทน ซึ่งเลโคนูเพิ่งเข้ามาเจอวิกฤตทันที เหมือนลงจากรถไฟยังไม่ทันนั่งดี ก็เจอพายุถล่มใส่เลย ผลที่ตามมาคือการประท้วงครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในปารีส แต่ลามไปทั่วประเทศ ฝรั่งเศสต้องระดมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกว่า แปดหมื่น นาย ลงถนนเพื่อพยายามคุมสถานการณ์ สรุปง่ายๆก็คือ ประชาชนรู้สึกว่ารัฐบาลไม่ฟังเสียงพวกเขา และดันออกนโยบายที่กระทบชีวิตประจำวันโดยตรง มันเลยกลายเป็นเชื้อไฟที่จุดติดง่ายมาก และตอนนี้ไฟมันลามไปทั้งประเทศแล้วครับ
ทีนี้เรามาดูกันครับว่าทำไมคนฝรั่งเศสถึงโกรธจนถนนลุกเป็นไฟ สาเหตุใหญ่ ๆ มีอยู่ สาม เรื่องหลักๆ เลยนะฮะ หนึ่ง. มาตรการรัดเข็มขัด รัฐบาลมาครองต้องการลดขาดดุลงบประมาณ เลยตัดสินใจลดค่าใช้จ่ายภาครัฐ ตรงนี้ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือสิ่งที่ถูกลดกลับเป็นสิ่งที่กระทบคนธรรมดาโดยตรง เช่น งบสาธารณสุข งบการศึกษา บริการขนส่งสาธารณะ สอง การยกเลิกวันหยุดราชการ ลองนึกภาพตามนะครับ อยู่ๆรัฐบาลประกาศตัดวันหยุดนักขัตฤกษ์บ้านเราออกไป สอง วัน โดยอ้างว่าเพื่อลดต้นทุนของประเทศ แน่นอนว่าคนทำงานจะรู้สึกว่าถูกกดทับ ถูกแย่งสิทธิ์ไป มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย เพราะวันหยุดคือคุณภาพชีวิต สาม ความรู้สึกว่าคนรวยไม่ได้รับผลกระทบ นี่เป็นประเด็นที่ทำให้หลายคนเดือดหนัก เขามองว่ารัฐบาลโยนภาระให้ชนชั้นแรงงานกับคนชั้นกลาง แต่พวกมหาเศรษฐีหรือกลุ่มทุนใหญ่ๆ แทบไม่โดนแตะเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษีหรือมาตรการรัดเข็มขัดอื่นๆ พูดง่ายๆ คือ มาตรการเหล่านี้มันไปกระทบกับกระเป๋าสตางค์และชีวิตประจำวันของคนส่วนใหญ่โดยตรง เลยเกิดความรู้สึกว่ารัฐบาลไม่ยุติธรรม และอย่าลืมครับว่าฝรั่งเศสมีประวัติศาสตร์การประท้วงเข้มข้นอยู่แล้ว คนที่นี่ถ้าไม่พอใจเขาไม่เก็บไว้ในใจ แต่จะออกมาลงถนนทันที นี่คือวัฒนธรรมการเมืองที่ฝังรากลึกมานาน แล้วฝั่งรัฐบาลฝรั่งเศสตอบยังไงกับม็อบครั้งนี้ อย่างแรกเลยครับ รัฐบาลมัครองส่งสัญญาณชัดเจนว่า จะไม่ยอมให้ความโกลาหลบนถนน มาทำลายเสถียรภาพประเทศ ตำรวจถูกระดมกว่า แปดหมื่น นายทั่วประเทศ มีทั้งรถฉีดน้ำ แก๊สน้ำตา และกำลังควบคุมฝูงชนเต็มรูปแบบ รัฐมนตรีมหาดไทยเจราดามาแนง ออกมาแถลงว่า การประท้วงครั้งนี้หลายจุดไม่ใช่การแสดงออกอย่างสงบ แต่คือการก่อความวุ่นวาย และย้ำว่าตำรวจมีหน้าที่ต้องปกป้องชีวิตทรัพย์สินของประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้อง ส่วนประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครองเอง ก็พยายามใช้ถ้อยคำแข็ง แต่ประนีประนอม เขาบอกว่ารัฐบาลพร้อมจะฟังเสียงประชาชน แต่จะไม่ถอยจากความจำเป็นในการปฏิรูป เพราะถ้าไม่ทำตอนนี้ ปัญหางบประมาณและเศรษฐกิจจะยิ่งหนักกว่าเดิมในอนาคต พูดง่ายๆ คือ ฝ่ายรัฐบาลเลือกยืนบนเส้นบางๆ ครับ ระหว่างการรักษากฎหมายและระเบียบ กับการไม่ยอมอ่อนข้อให้ผู้ประท้วงมากเกินไป เพราะถ้ามัครองแสดงท่าทีอ่อนแอเกินไป เสียงกดดันจากฝ่ายค้านก็จะโหมเข้ามาหนักกว่าเดิม
มาที่ภาพในถนนกันบ้างครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ในหลายเมืองโดยเฉพาะปารีส ลียง มาเซย์ผู้ชุมนุมพากันปิดถนน จุดไฟเผายางรถยนต์ ขว้างปาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ บางกลุ่มใช้วิธีบล็อกทุกอย่าง จริง ๆ ตามชื่อขบวนการ คือปิดทางด่วน ปิดสถานีรถไฟ และปิดเส้นทางคมนาคมหลัก เพื่อกดดันให้ประเทศทั้งประเทศหยุดชะงัก ฝั่งตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยครับ มีการยิงแก๊สน้ำตา ยิงกระสุนยาง ใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงสลายฝูงชน และเข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุรุนแรงทันที ผลคือมีการจับกุมเกือบ สองร้อย รายในคืนเดียว บรรยากาศในถนนเลยเต็มไปด้วยความตึงเครียด ควันแก๊สน้ำตาผสมกับควันไฟจากยางรถยนต์ ม็อบพยายามตะโกนขับไล่รัฐบาล ขณะที่ตำรวจพยายามดันแนวกลับ ทุกอย่างเป็นการปะทะไปถอยมาอยู่หลายชั่วโมง ภาพที่ออกมาคือฝรั่งเศสทั้งประเทศเหมือนอยู่ในภาวะกึ่งกึ่งฉุกเฉิน เพราะถนนหลายเส้นถูกปิด สนามบินบางแห่งก็ได้รับผลกระทบ การเดินทางกลายเป็นเรื่องยากไปทั่วประเทศ อีกฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้การประท้วงครั้งนี้ลุกลามใหญ่โตก็คือสหภาพแรงงานครับ ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่สหภาพแรงงานมีอิทธิพลสูงมาก ตั้งแต่รถไฟ รถบัส การบิน ยันครูอาจารย์ หมอ พยาบาล แทบทุกอาชีพมีการรวมตัวกันหมด ซึ่งสหภาพเหล่านี้ไม่ใช่แค่ออกมาชูป้ายเฉยๆ แต่เขาสามารถหยุดงานได้จริงๆ ผลก็คือมีการนัดหยุดงานของคนขับรถไฟ คนขับรถเมล์ พนักงานสนามบิน รวมถึงข้าราชการบางส่วนพาทำให้ระบบขนส่งสาธารณะรวนไปทั่ว การเดินทางกลายเป็นปัญหาใหญ่ คนทั่วไปเดือดร้อนตามไปด้วย อีกด้านหนึ่งก็มีสังคมฝรั่งเศสที่แตกออกเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งหนึ่งเห็นด้วยกับผู้ประท้วง มองว่ารัฐบาลบีบคั้นประชาชนเกินไป ต้องออกมาสู้ อีกฝั่งกลับไม่เห็นด้วย เพราะการปิดถนน ปิดรถไฟ มันทำให้คนธรรมดาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเดือดร้อน เขามองว่าม็อบกำลังเล่นแรงเกินขอบเขต ตรงนี้เลยทำให้บรรยากาศในประเทศยิ่งร้อนแรงขึ้นไปอีก เพราะไม่ใช่แค่เรื่องประชาชน versus รัฐบาลแล้ว แต่ยังกลายเป็นประชาชนบางส่วน versus ประชาชนอีกส่วนหนึ่งด้วย
ถ้ามองในเชิงการเมืองนะครับ การประท้วงครั้งนี้ไม่ใช่แค่การต่อต้านนโยบายรัดเข็มขัดธรรมดา แต่มันกำลังกลายเป็นบททดสอบความชอบธรรมของรัฐบาลมัคครงเลยทีเดียว หนึ่ง ความเชื่อมั่นต่อมัคครง ต้องบอกว่าประธานาธิบดีมัคครงเจอมรสุมทางการเมืองต่อเนื่อง ตั้งแต่ปฏิรูปบำนาญจนคนไม่พอใจหนัก มาถึงเรื่องนี้ที่ไปกระทบปากท้องชาวบ้านอีก มันเลยตอกย้ำภาพว่ารัฐบาลนี้ฟังแต่ตัวเลขงบประมาณ ไม่ฟังเสียงประชาชน คะแนนนิยมเลยมีสิทธิ์ร่วงหนัก สอง โอกาสของฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ต่างรีบออกมาใช้ประโยชน์จากการประท้วง โดยบอกว่ารัฐบาลมัคครงหมดความชอบธรรมแล้ว บางพรรคถึงขั้นเรียกร้องให้ยุบสภาหรือลาออกด้วยซ้ำ นี่เป็นการเปิดเกมกดดันในเชิงการเมืองเต็มรูปแบบ สาม ความเสี่ยงต่อเสถียรภาพประเทศ การที่ต้องระดมตำรวจถึง แปดหมื่น นาย บ่งชี้ว่ารัฐบาลมองว่านี่คือภัยคุกคามต่อความมั่นคง ไม่ใช่ม็อบเล็กๆแล้ว ถ้าเหตุการณ์ยืดเยื้อ ฝรั่งเศสอาจเผชิญทั้งปัญหาเศรษฐกิจชะงัก และภาพลักษณ์เสื่อมถอยในสายตานานาชาติ สี่ จุดเปลี่ยนในระยะยาว ถ้ามัคครงเลือกเดินหน้าแข็งกร้าว ผลลัพธ์คือประชาชนอาจยิ่งแตกแยก แต่ถ้าเลือกถอยมากเกินไป ก็เสี่ยงเสียความน่าเชื่อถือในการบริหารประเทศ เรียกได้ว่าอยู่ในทางแพร่งที่ทุกก้าวมีราคา ดังนั้นการประท้วงครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องชั่วคราวครับ แต่มันสะท้อนปัญหาลึกๆของฝรั่งเศส ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำ และความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับรัฐบาล สรุปเหตุการณ์ทั้งหมดแบบรวบรัดกันอีกทีครับ หนึ่ง. ฝรั่งเศสเกิดการประท้วงครั้งใหญ่ ภายใต้ชื่อ Block Everything ผู้ชุมนุมปิดถนน จุดไฟ ประท้วงต่อมาตรการรัดเข็มขัดของรัฐบาล สอง. มีการปะทะกับตำรวจอย่างรุนแรง เกือบ หนึ่งร้อย คนถูกจับกุม และเจ้าหน้าที่ถูกระดมกว่า แปดหมื่น นาย สาม. สาเหตุหลักมาจากความไม่พอใจต่อการลดงบประมาณ ยกเลิกวันหยุด และความรู้สึกว่าคนรวยไม่ได้รับผลกระทบ สี่. สหพันธ์แรงงานและสังคมเข้ามามีบทบาท ทำให้การหยุดงานและการประท้วงลามทั่วประเทศ ห้า. การวิเคราะห์เชิงการเมืองชี้ว่า นี่อาจเป็นสัญญาณวิกฤตของรัฐบาลมัคครง ทั้งในเรื่องความเชื่อมั่น เสถียรภาพประเทศ และแรงกดดันจากฝ่ายค้าน และคำถามสุดท้ายที่อยากฝากไว้กับทุกคนครับ นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของการเมืองฝรั่งเศส หรือเป็นแค่ม็อบระบายอารมณ์ที่ค่อยๆ จางไป ถ้าคุณสนใจเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับว่า คุณคิดว่ามัคครงจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้หรือไม่ แล้วคุณคิดเห็นอย่างไรกับท่าทีของรัฐบาลในการรับมือการประท้วงครั้งใหญ่แบบนี้